ไซเวยเมนยังสายดีคอยลีดเดอร์อันนั้นมาจากทีมโกลิทีมมอนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อที่ว่าไซเวไซเวแเมนกราฟส่วงนั้นเกิดการพันผวนและเกิดการตตอสู้กันร,ระวางแห้งสื่อและแห้งขายจุดเหตุเห็นถึงกราฟที่โบขึ้นและบลุ่งจากกรอบราคาเก่าหรือแนวหับแนวตานเก่า ซึ่งเห่าจะสังเกตเห็นกราไฟไซเว่ยขนคางไลน์ในส่วนตลาดมันซื้อให้เห็นถึงจุดพักโตของเชนขาขื้นหรือเชนขาลง่งหลังจากกราฟมันผ่านการไซเวแล้วมันจะเป็นเชนให้เฮาเห็นซึ่งเป็นทั้งเทรนขาขื้นและเชนขาลง่งอยู่ที่ว่ามันจะมีแนวโน้มไปทางใดหลายกลัวในตลาดส่วนนั้นสรุปแล้วไซเวก็คือ มีทั้งแห่งสื่อและแห่งขายเขามาโตสู่กันในตลาด่วงั้นคลิปนี้ก็จบเพียงแต่เทนีก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจว่าไซเว่เเมเนอรไใททานใดสนใจในการลงทุนคริปโตเอฟเทรดิงก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้